ใช่เบิ่งแน่สิ มีเบิดทุกโตเลย เกี่ยวข้าวแล้วพุ่นน่ะ เนาะ พุ่นไปเบิ่งมันยังพยาพร
นี่หน่วยหนึ่ง เก็บเอาเด้อ นี่นอกนี่
เมื่อมันโอ้ย
หน่วยหนึ่ง
สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องทั้งในประเทศและต่างประเทศ เสาร์วันที่ 23 ตุลา 66 จ้ะ เข้าป่าหาเห็ดจ้ะพี่น้อง พิกัดกะ ภูพระลานสูง ป่านาจรวยเนาะจ้ะเนาะ อำเภอนาจรวย จังหวัดอุบลจ้ะ ขึ้นมาก็พ้อแล้วพี่น้อง ดอกแรกแหกหมานเฮา เอา สิโชคสิหมานบ่มื้อนี้ สิเต็มตาบ่เนาะจ้ะ นี่ ดอกแรกแหกหมาน เป็นเห็ดผึ้งเลือดขาลายจ้ะ งามเลย ผึ้งเลือดขาลายจ้ะ เห็ดไข่จ้ะพี่น้อง เห็ดก็บ่มีจ้ะ บ่ค่อยมีเห็ดมื้อนี้ จักสิได้หยังล่ะพี่น้อง กลับบ้านแน่ เห็ดก็บ่มี นี่ล่ะเห็ด หาเบิดป่าบ่ได้พี่น้อง บ่มี เห็ดเผิ้งขมิ้นจ้ะ เห็ดเผิ้งเลือดพี่น้อง ดอกงามตัวนี้ มันอยู่ก่อนว่าเห็นเห็ดอีหยัง เออ อีหลีเหรอ มันหกอีหลี เขาก็บ่ได้หาเลยเนาะ ดอกสีสอง สองจุ่ม เห็ดมันปูจ้ะ เลือดขาลายจ้ะพี่น้อง อู้ ยังหนุ่มอยู่เนาะ อุ้ย มัน มุลิน มุลิน มุลิน
ดอกหน่อย
ใส่ดอกหน่อย ใส่ นี่ โอ้ย พี่น้อง เอามาปลาบุกเอิกได้นี่พี่น้อง อุ้ยเอิกก็หลายคักหลายแน่พี่น้องเอ้ย พุ่น อู้ พุ่นนะ ต้นได้มันจะดกๆเลยเป็นปลาเลยได้พี่น้องพี่อุ้ยมันสุกนี่เกี่ยวเขาแล้วพุ่นน่ะ เนาะ
โอ้ยตกสูงรถแท้
พุ่นไปบอกมันยังพยาพรแห่งดุ
เบิ่งแน่พี่น้อง มันน้ำ เอิกปลาได้นี่พี่น้อง นั่นน่ะ
ใช่เบิ่งแน่สิ มีพัดจะโตนเลย
อุ้ยยกแข้งเอิกไว้
มะเขือปลาได้พี่น้องนี่มะเขือห้ามลิงเขาเอิ้นนี่มันเป็นหนามมะเขือปลานี่ สินะ มันมีหนามพี่ พี่หน่วยเสียวอยู่พี่หนามคุณ พี่ แม่นมาถึงหน่วยมันพี่ กินได้อยู่บ่
บ่เอาดอกแม่
ก็แม่นมาบอกให้เด้อพี่น้องห้ามเขือห้ามลิงกินได้บ่ เขือปลาเขือปลาเกิดเอง อุ้ยน้ำไหล พระเจ้าบักเขือพระเจ้าบักเอิก อุ้ยปลาเงือกคักตัวนี้บักเอิกเนาะ ไปขายได้ได้บักเอิก ตามที่บักฮุง
ทิ่มเบิ่งบ่แม่
บ่ กันก็บักเขือนี่แหละนะ กันก็บักเขือเฮานี่ล่ะ ปะ ขึ้นไปเบิ่ง
แถวผีมีแต่ต้นเอิก
ไป
แต่มันใหญ่เบิดนี่บ่เอาไป กระสอบ
ไปขายก็ได้นี่เนาะ ไก่สุกแล้วนี่
มีหอดเทิง
คุณนะ
มาหอดปลาอื้อแล้ว อู้ดอกเหลืองๆเลย มันบานหมด อื้อกระได อุ้ย มันเหี่ยวตกๆๆ อู้ดอกมันบานผมหมดเลย โอ้บักแตงก็ยังมีเห็นไว้นี่โอ้บักแตง แตงว่ามันหมดแล้ว นี่พี่น้อง ยังอยู่บักแตงฝุ่นหน่วยนึงหน่วยบักแง่นึง โอ้ย ทนแห้งบักแตงมันยังมีแนวกิน ฝุ่นบื้อ บื้อมีอยู่นี่ นี่ เก็บเอา
โอ้ย
ฝุ่น
หลายแท้
แซวอยู่เอา
ตามมาใส่
แต่ละตา
เอาเห็ดออกแม่ เอาเห็ดออกก่อน
โอ้ยเนาะมันอยู่ได้โดนคันเนาะมันอื่นนี่เนาะ
เฮ็ดออกบักแตงก็ยังมีอยู่นี่
บ่
มีถุงบ่น้ำพอ
เอาไปตำ
เอาถุงมา
เอาหยอดบือแน่ นี่เอาดอกบือนำไปลวก กินมื้อแลง
บ่ได้เฮ็ดก็เก็บเอาบักอื้อหน่อยนะไปลวกเนาะ เฮ็ดก็ได้สองสามดอก
เก็บเอาดอกบือเนาะ
เก็บไปลวกเอ้าเก็บเอา ให้ก่อน นางซะมีแห้งก็พี่น้องไง
เอาอยู่เอาอื่นนี่
เอา
เอาไปเนียนเนาะ
เป็นยัง มันนานแก่บ่แก่เลย
เก็บดอกอื่นก่อน
นี่หนึ่งใช่ป่ะ เก็บเอาหน่อยมัน ไปลวก
นี่หน่วยหนึง เก็บเอาเด้อ นี่นอกนี่
เมื่อมันหน่วยปลายแล้วพี่น้องบ่ใหญ่ดอก ดู
หน่วยมันหลายอยู่
ต้องเห็นหลาย
แม่
ไป
อือบ่
ไป
สองสามหน่วยมันก่อน
นี่บ่ นี่
นี่ก็หน่วยมันก่อน
อื้อหน่อยพี่น้อง
เอาวางไว้ก็ได้แม่เฮ็ด
ขนาดนั้น ว่ามันสิเบิดก็ยังอยู่พี่น้องบักอือ พุ่นน่ะ นั่นนี่หน่อยมันดีแท้นี่ เก็บไปเนียน
เอาอันตอนแจ้งนี่ นี่ปาดเอา
พุ่นละบ่ ยังหลายอยู่ คือหน่วยไป เก็บไปลวก เดี๋ยวผมดูตัวนี้
นี่เด้อไว้ดูเด้อ งาม
มันบ่แก่หรอกพี่น้อง แก่กับบ่น้อยมันใหญ่ดอก อันปลายล่ะ ไป
เอาไปเนียนเนาะ เอามันก็บ่ใหญ่เอาไว้มันก็บ่ใหญ่
เอาไว้ก็บ่ใหญ่ดอกเนาะ ไปลวกกว่า โอ้ย
หัวนึง
นี่แม่แม่แม่
นี่บ่ ใช้หน่อยหนึ่ง
อ่ะ อ๋อ
เบิดบ่
จ้องไว้เนี่ย
นี่เด้แม่
ใช่
เอาบ่นี่
ใช่
จ้องไว้น้ำเนี่ย ไปเบิ่งสิไปเบิ่งตัวหุ่นอีก
เพื่อนเคลื่อนตายไปแล้วเนาะน่ะ
โอ้ยตายหน่วยยังหลายอยู่
คุณน่ะ เต็มกระตาเลยพี่น้อง
ไปเบิ่ง
คุณ
เบิ่งตัวหุ่นน้ำ
ไปบวกไป ไปเบิ่งเคลื่อนนั้นมันหยังบ่ เคลื่อนนี่โอ้ย หน่วย หน่อยได้ มันอยู่ได้โดนทั้งเนาะบักอื้อเนาะ บ่ตายง่ายวะ กินอยู่เลยอร่อย
พริกแห้งอยู่แต่โดนผัก
คุณดอกมันเป็นเสียวๆอยู่ เก็บไปแกงใส่หน่อไม้ เออแม่นอยู่ แกงใส่หน่อไม้แซ่บ
คือจั่งมันตายเบิดแล้วพ่อ
อย่างนี้นะ ดอกเป็นเหลืองอยู่ มันตายตัวบักแตง แตงตายหมดแล้ว อื่นบ่หลายนี่ หยอดนี่ โอ้ยหน่วย เก็บเอาหยอดนี่ครับ เอาไปลวก หยอดอื้อ ไปสิตีลวกแซะ มัน บักเอือบ่ค่อยได้ปลูกหลายอยู่นี่ มันปลูกหลายแต่บักแตงนี่ ไปป่าพุ่น
ฉันยังมีหน่วยหน่อยจ่ออยู่
เขาได้ยำ
หวานแฮง
แตงก็มีอยู่ นี่ก่อน นี่มีหน่วยอยู่ มีบ่ทั้งคุณ หางหนึ่งอีก หน่วยใหญ่บ่มีบ่ มาแตงนำ
เก็บไปเลยพ่อ
โอ้ ทนคัก อื้อหน่อย มีอีกบ่ หน่อยหน่อย บ่เอาดอก
มีบ่แม่
แตงหน่วยหนึ่งนี่ กินก่อน หวานแฮง หิวข้าวพร้อมมา ไป ต้องมีเฮียกินเขาก่อน พี่น้อง เมื่อย เฮ็ดก็บ่ได้พ่อดอกดอก แต่บักอื้อ อื้อหน่วยไป ว่าเป็นตะลวกเสียบเนาะ มันได้นี่หน่วยหน่อยนี่ก็มันได้พี่น้องนี่ ไปลวกไปเนียนไหนเบิด
โอ้หมูแดงกินได้
หมูแดงใครก็หมดคันเด้อ
กินหุ่นเดียว
ไปเลย เนี่ยบักแตงหน่อยหนึ่งเนาะ แต่ว่าอยู่พุ่นก็สิมีอยู่เนาะ บ่ได้ไปเก็บมันไกล โอ้ยไปกินเขากันพี่น้องเอ้ย หิวเขา กินก่อนพยาก่อน
ล้างแล้วพี่น้อง ล้างแล้วเรียบร้อย เกือบเต็มกระตา ทำเต็มกระตาแล้วมั้ง ซ้ำนี่
ล้างให้เป็นแต่ขี้ดิน นี่
นี่บ่ ล้างอีกก่อน เอาละมากินยังหลังไหมกินข้าวก่อนจะค่ำ มาสรุปผลงานมื้อนี้พี่น้อง
หาเฮ็ดบ่ได้เนาะ
ก็ได้บักอื้อ เฮ็ดก็ได้
โอ้ย
บ่หลายดอก
สองสามดอกพี่น้อง
สองสามดอก
เฮ็ดบ่มีจ้ะพี่น้อง
มาเลาะเบิ่งน้ำปลา ว่าเห็ดปวกมันสิออกมันก็บ่ออกเห็ดปวกทั้งภูทั้งเขาปีนี้ ยังบ่ทันออกพี่น้อง เอามื้อนี้ก็จบส่ำนี้ล่ะพี่น้อง
เฮาก็เลยลวงมาหาเมืองบักอื้อเนาะ หาเมืองเครือบักอื้อพี่น้องใครอยู่มันยังมีอยู่มีหน่วยปลายหลายเติบอยู่พี่น้องเต็มกระตาเลยหน่วยปลายมัน เอาแค่นี้เฮาก็จบแค่นี้เนาะ
สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนจากช่องหนูกร Channel มื้อหน้าพ้อกันใหม่จ้าสวัสดีจ้า